ทางคุณณัฐวุฒิประเมินสถานการณ์ยังไงคะกับการชุมนุมของกลุ่มสามัคคีประชาชนที่มีการประกาศว่าเริ่มของจริงหลังสงกรานต์คิดว่าสามารถรวมพลังของมวลชน เพื่อเป็นหนึ่งในการขับไล่พลเอกประยุทธ์สำเร็จไหมคะ
เท่าที่ดูยังเห็นภาพของการรวมพลัง ในกลุ่มแกนนำหรือผู้ปราศัย จะชัดเจนกว่าการรวมพลังของมวลชนที่มาร่วมชุมนุมหรือสนับสนุนอยู่หน้าเวทีเพราะว่าบนเวทีนี้เราเห็นว่ามีคนเสื้อแดง มีกลุ่มพันธมิตรหรือกปปส.มาแสดงความคิดเห็นแต่ว่าในฝั่งของมวลชน โดยส่วนใหญ่ผมคิดว่า 8-90% เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงที่เคยร่วมต่อสู้กันมา เพราะฉะนั้น เข้าใจว่าฝ่ายที่จัดการชุมนุมหรือฝ่ายที่ ดำเนินการต่อสู้นี้คงจะต้องใช้เวลา ในการขยายฐาน มวลชนให้เข้ามาร่วมหรือทำให้รูปธรรมของคำว่า สามัคคีประชาชนคนทุกฝ่ายชัดเจนมากขึ้น ที่จริงการวิเคราะห์การชุมนุมนี้คงยังเห็นอะไรได้ชัดไม่มากเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มต้น แล้วการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ไม่เคยเกิดมีขึ้นในการเมืองไทยตั้งแต่ขัดแย้งกัน10 กว่าปีที่ผ่านมา ดังนั้นเมื่อมันเป็นสิ่งใหม่ ภายใต้ความขัดแย้งเดิมที่มีมาต่อเนื่องตลอด10 กว่าปีปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่ การจะหลอมรวมพลังของประชาชนให้ปรากฏชัด แน่นอนที่สุดก็ต้องใช้เวลาครับ
แล้วหลังสงกรานต์เนี้ยค่ะ จะได้เห็นทางด้านของคุณณัฐวุฒิเนี่ยไปปรากฏตัวบนเวทีการชุมนุมนี้หรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้เตรียมความคิดไว้แบบนั้น ก็คงเป็นเรื่องของฝ่ายที่เขาชุมนุมหรือฝ่ายที่เขากำลัง ทำหน้าที่กันอยู่ ว่ากันต่อไปผมก็จะอยู่ในฐานะผู้ติดตามข่าวสารติดตามความเคลื่อนไหวต่อไป
ทางด้านของคุณจตุพรนะคะมีการประกาศว่าจะเดินสายพูดคุยกับหลาย ๆ ฝ่าย เพื่อผนึกกำลังขับไล่พลเอกประยุทธ์ รวมถึงการพูดคุยกับทางด้านคุณณัฐวุฒิด้วยตรงนี้มีการพูดคุยอะไรยังไงกันหรือเปล่า แล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยไหมคะ
คือผมกับคุณจตุพรคุยกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ออกจากเรือนจำมาติดกำไลเราก็โทรศัพท์ พูดคุยกันอยู่เป็นระยะระยะเนื่องจากว่าชีวิตมันผูกกันมา ทั้งในแง่ของความสัมพันธ์ส่วนตัว และก็ในแง่ผลพวงจากการต่อสู้เรื่องคดีความ เรื่องภาระต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างทาง ดังนั้นการจะพูดคุยไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธความสัมพันธ์ ที่มีกันมาแต่เดิม แล้วก็ในทางส่วนตัวไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรต่อกัน
แล้วถ้าหากมีการพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ จะมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ทางด้านคุณณัฐวุฒิเนี่ยหวนกลับมาเป็นผู้นำในการต่อสู้ไหมคะ หรือว่าจะปิดประตูตายในการหวนคืนการชุมนุมไปแล้ว
ผมยังไม่คิดว่าจะไปปิดประตูสำหรับการต่อสู้ทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะ ในฐานะอะไรก็ตาม แม้ว่าถูกเข้าไปอยู่ในเรือนจำตัวเองก็สำนึกอยู่ว่านั่นคือการต่อสู้ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้สถานะของเราหรือสถานะของพี่น้องประชาชนที่เคยร่วมต่อสู้มายังคงแข็งแกร่งอยู่ในสายตาของคนที่พบเห็นแม้ว่านั่นคือเรือนจำก็ตาม ดังนั้นการที่จะ ไปทำหน้าที่ แกนนำหรือไม่ การที่จะออกไป ร่วมขบวนต่อสู้ อย่างชัดเจนมากกว่าที่เป็นอยู่หรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับเหตุผล นะครับที่จะพิจารณาว่ามันเป็นประโยชน์สูงสุดจริงหรือเปล่าเท่าที่เราจะทำได้หรือขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเป็นตัวกำหนด ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือผมมีพี่ๆน้องๆที่เรากอดคอต่อสู้กันมาเราอยู่กันเป็นกลุ่มเราขับเคลื่อนกันแบบรวมหมู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการปรึกษาหารือกันด้วย
เป็นห่วงไหมคะว่าในการชุมนุมครั้งนี้อาจจะบานปลายเหมือนในปี 53 เนี้ยค่ะ
ทุกความเคลื่อนไหวที่เผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจ ย่อมต้องมีข้อกังวล เรื่องการที่ผู้ มีอำนาจจะใช้ความรุนแรงทำให้เกิดความสูญเสียอยู่แล้วไม่ว่าจะจากฝ่ายไหนก็ตามนะครับ แม้กระทั่งมวลชนที่เขาคิดต่างกับพวกผมตอนที่เขาเคลื่อนไหวชุมนุมตัวเขาเองก็กังวลสังคมทั่วไปก็ห่วงใย สำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ตัวผู้มีอำนาจเอง เลือกจะใช้วิธีการไหนในการเผชิญกับสถานการณ์การชุมนุมต่อต้านหรือขับไล่ เราก็จะเห็นว่า ในรัฐบาลหลายๆชุดนะครับเช่นรัฐบาลคุณสมัครคุณสมชายหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์ ไม่ได้ปรากฏ การสูญเสียของประชาชนจากการใช้อาวุธของรัฐ จากการปราบปรามด้วยกำลังทหาร อันนี้ไม่มี มีเพียงกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ยุทโธปกรณ์เพียงแต่ที่จะทำได้ตามหลักสากลเช่นแก๊สน้ำตาเช่นไม้กระบองนะครับมากสุดก็เท่าที่เห็นก็เป็นปืนกระสุนยางซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าในรัฐบาลบางชุด เช่นรัฐบาลที่มีคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก ที่มีนายทหาร3ปอปลา เป็นผู้มีอำนาจสำคัญในกองทัพเรากลับเห็นกำลังทหารในปฏิบัติการสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ อาวุธสงครามยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วก็มีคนบาดเจ็บล้มตายมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ดังนั้นเรื่องที่เรากังวลเรื่องความรุนแรงหรือสูญเสีย ไม่ได้อยู่ที่ประชาชน อยู่ที่ผู้ถืออำนาจรัฐต่างหากแล้วเมื่อมองไปถึงคนกลุ่มนี้หมายถึงนายทหาร3ปอที่มีอำนาจอยู่ ผมก็ว่าน่าห่วงเป็นพิเศษเนื่องจากเขาเคยอยู่ในสอช.เขาเป็นส่วนสำคัญในสถานการณ์ที่มีการเอากำลังทหารออกมาแล้วประชาชนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก
มีหลายฝ่ายค่ะมองว่าทางด้านของคุณณัฐวุฒิกับคุณจตุพรเนี่ยอาจจะมีความผิดใจกันเพราะอย่างในวันที่คุณณัฐวุฒิแถลงข่าวเนี่ยมีแกนนำคนสำคัญมาร่วมแถลงข่าวแต่ไม่มีคุณจตุพรเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะผิดใจกันหรือเปล่าหรือว่า อยากจะให้เคลียร์ให้สังคมเข้าใจอะค่ะ
ส่วนตัวไม่มีอะไรผิดใจกันนะครับโทรศัพท์ยกหูปุ๊บปั๊บก็คุยกันได้ทันทีหัวเราะหัวใคร่กันได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าในแง่ของการขับเคลื่อนทางการเมืองนะครับเราเป็นองค์กรนำของกลุ่มนปช.ซึ่งทำหน้าที่ด้วยกันมาเป็นเวลากว่า10 ปี สิ่งที่เรายึดถือกันมาตลอดก็คือเวลาจะตัดสินใจขับเคลื่อนทางการเมือง จะทำหรือไม่ทำอะไร เราจะปรึกษากันเราจะถกเถียงกัน เราถึงขั้นทะเลาะกันได้ในที่ประชุม แล้วก็จบเป็นมติ เดินหรือไม่เดินซ้ายหรือขวาก็ว่ากันไปตามนั้น ทีนี้มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องบางเรื่อง ที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันมีการตัดสินใจมีการสรุปมีการตกลงกันไปแล้ว แล้วก็เราเพิ่งทราบทีหลัง ภายใต้แนวคิดที่อยากจะให้เราต้องตัดสินใจเดินไปตามนั้นด้วย พูดให้เป็นรูปธรรมเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ความลับอ่ะก็คือกรณีของการไปร่วมงานกับพรรคเพื่อชาติ พวกผม โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยก็เรียกร้องว่า มันคงไม่ใช่ เรื่องที่ใครจะไปตกลงกับใครข้างนอก แล้วมาบอกให้พวกเราต้องเดินไปตามนั้น ที่ถูกเนี่ยมันควรมาคุยกันในวงประชุมเหมือนที่เราเคยทำกันมาตลอด10 กว่าปี แล้วเดินหรือไม่เดินจบกันตรงนี้แล้วค่อยไปคุยกับคนอื่นๆต่อไป เมื่อมันไม่มีการประชุมจากตรงนั้นก็เท่ากับว่ารูปแบบการทำงานเดิมที่มันมีอยู่เนี่ย มันไม่มีแล้ว มันก็เลยไม่มีการประชุมมาตลอดเวลา2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปี ถามว่านี่จะเป็นความผิดใจกันหรือไม่ ในทางส่วนตัวไม่ แต่ว่ามันไม่ถูกต้องตามแนวปฏิบัติที่เราทำกันมา
สิ่งหนึ่งที่คุณณัฐวุฒิเรียกร้องค่ะคือการ ให้คืนอิสรภาพแก่ผู้ชุมนุม ทางการเมืองซึ่งจะเป็นการลดความขัดแย้งแต่ทางด้านของฝ่ายรัฐเนี่ยอาจจะไม่คิดแบบนั้นทางคุณณัฐวุฒิเองค่ะอยากจะสื่ออะไรไปถึงฝ่ายรัฐเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องนี้ไหมคะ
วิธีนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหา การเอาตัวแกนนำเยาวชนนิสิตนักศึกษาไปจำขัง ไม่ได้มีผล ให้ความคิดของผู้คนต่อประเด็นที่แกนนำทั้งหลายเขาเปิดขึ้นมาในสังคมเนี่ยมันลดทอนความเข้มข้นหรือมันสลายหายไป สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มันเกิดขึ้นบนฐานใหญ่ก็คือความเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ดังนั้น การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ผมจึงคิดว่าน่าจะอยู่ที่การตั้งใจรับฟัง แล้วก็ร่วมหาทางออกด้วยกัน แน่นอนที่สุดเมื่อเกิดการเผชิญหน้ากันแล้วท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เชี่ยวกรากแบบนี้ มันไม่มีใครได้อะไรทุกอย่างตามที่ต้องการผมเชื่อว่าฝ่ายคนหนุ่มสาวที่เขาสู้อยู่ เขาก็เข้าใจแบบนั้น อยู่ที่ฝ่ายรัฐนี่แหละจะเปิดใจรับฟัง แล้วก็เข้าใจกันอย่างจริงจังหรือไม่ ผมว่า เอาเข้าไปอยู่ในเรือนจำมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ความคิดของผู้คน หรือความรู้สึกของคนที่ติดตามข่าวสารเนี่ยจะปฏิเสธ การถืออำนาจของฝ่ายรัฐมากขึ้นมากขึ้น แล้วปัญหามันก็มีสิทธิ์ที่จะลุกลามบานปลายไปได้อีก เมื่อวานนี้ผมไปคุยในคลับเฮาส์ผมก็บอกว่า วันนี้ประเด็นสำคัญจริงๆที่ฝ่ายผู้มีอำนาจหรือประชาชนก็ตาม ต้องมองอย่างเข้าใจก็คือ เรื่องที่เกิดขึ้น มันไม่ได้อยู่ที่ตัวแกนนำแล้วนะครับมันไม่ได้อยู่ที่เพดานข้อเรียกร้อง จะสูงขึ้นจะเท่าเดิมหรือลดลง มันต้องมองให้ชัด ว่าสาระสำคัญจริงๆคือเพดานความคิดของผู้คน มันอยู่ตรงไหนแล้ววันนี้ โดยเฉพาะเพดานความคิดของคนรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาวที่กำลังโตตามกันมา ถ้าหากเราบอกว่า คนวัยที่กำลังเคลื่อนไหวต่อสู้อยู่เวลานี้คือคนกลุ่มหลัก ส่วนตัวผมเชื่อว่าคนที่โตตามกันมาส่วนใหญ่คิดไปในทางเดียวกัน ดังนั้นต่อให้เอาคนรุ่นนี้ เอาเพนกวินเอารุ้งเอาไผ่เอาไม้เอาใครต่อใครก็ตามเถอะครับที่ยังอยู่ข้างนอกเข้าไปขังให้หมดปิดช่องทางการสื่อสารไม่ให้สามารถที่จะ มีข้อมูลความเคลื่อนไหวออกมาได้เลยก็ตาม แต่เพดานความคิดของผู้คน การคิดเห็นไปในแนวทางเดียวของผู้คน มันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันได้เลยว่าจะไม่มีความเคลื่อนไหวแบบนี้ขึ้นมาอีก แล้วยิ่งเวลาผ่านไป มันอาจจะแหลมคมมากขึ้นมันอาจจะทรงพลังมากขึ้นมันอาจจะเกิดกลายเป็นสิ่งที่ฝ่ายรัฐ จัดการยากมากขึ้นทุกทีโดยเฉพาะการจัดการด้วยวิธีการแบบนี้
ในกรณีของทางด้านคุณเสสกลบ้างนะคะที่ออกมาพูดพาดพิงทางด้านคุณณัฐวุฒิและก็คุณจตุพรว่าเป็นผู้มีบารมีพร้อมระบุว่าเคยนำมวลชนไปกดดันคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เพื่อขอเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยตรงนี้คุณณัฐวุฒิอยากจะชี้แจงอะไรไหมคะ
ไม่เป็นความจริง ถ้าผมเป็นผู้มีบารมีในพรรคหรือในรัฐบาลจริงๆหลายเรื่องที่ผมเห็นต่างและผมไม่ได้ ร่วมกับพรรค พรรคก็คงไม่เดินหน้า แต่ข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันชัดอยู่แล้ว อีกประการก็คือการเอามวลชนไปเรียกร้องไปกดดันข่มขู่ขอตำแหน่ง ยิ่งไม่มีความเป็นจริงเลย วันที่ผมเป็นรัฐมนตรี ผมอยู่ที่บ้าน แล้วคนใกล้ชิดของนายกยิ่งลักษณ์โทรมาตาม ให้ไปกรอกใบสมัคร กรอกเสร็จที่ทำเนียบผมก็นั่งรถกลับบ้านเขายังโทรถามด้วยซ้ำไปว่าไม่พอใจอะไรยังไงหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่เขาบอกว่าหลายคนที่กรอกแล้วเนี่ยยังคอยอยู่แถวนั้น เพื่อรับทราบว่าจะต้องไปทำหน้าที่ตรงไหนอย่างไร ผมบอกผมกลับบ้าน ผมไปรู้ในโทรทัศน์นะครับ ว่าผมจะได้ทำหน้าที่ที่ไหน จากกระทรวงเกษตรมากระทรวงพาณิชย์ ผมรู้ ในเวลาที่ผมกำลังนั่งประชุมอยู่ที่กระทรวงเกษตร ไม่ได้ไปวิ่งเข้าบ้านใคร ไม่ได้ไปเคลื่อนไหวใดๆเพื่อต่อรองหรือกดดันตำแหน่ง ความสัตย์จริงตรงนี้คนที่กล่าวหาผมก็รู้ ที่มาของคนกล่าวหาผมในการเข้าสู่ตำแหน่งต่างๆผมก็ทราบ แต่ผมเห็นว่าป่วยการและเปลืองเวลาที่จะมาตอบโต้กันแบบนี้ กับคนที่คนส่วนใหญ่ก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไง
สุดท้ายแล้วค่ะในความคิดเห็นส่วนตัวของทางด้านคุณณัฐวุฒิเองเนี่ยมองว่าทางออกของ ความขัดแย้งในครั้งนี้ค่ะควรจะจบลงยังไงเพื่อให้เกิดความเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงเหมือนในอดีตแล้วก็ทุกๆฝ่ายพอใจเหมือนกัน
ผม ไม่อยากจะให้มองเป็นการหาทางออกนะ ผมอยากจะให้คิดเสียว่าทางเดินไปข้างหน้าด้วยกันของสังคมมันมี เหมือนกับสังคมอื่นๆเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ เรามีตัวแบบสถานการณ์เช่นนี้ เรามีตัวแบบในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วหลายๆโมเดล อยู่ที่ว่าฝ่ายผู้มีอำนาจ จะพยายามทำความเข้าใจหรือเปล่า สิ่งที่กำลังเป็นเนี่ย ไม่ใช่ประเทศไทยกำลังพบทางตันนะครับ แต่ประเทศไทย กำลังพบสถานการณ์ที่จะต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกันอย่างไร จุดยืนผมเนี่ยชัดเจน ทุกอย่างทุกคนทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ในสังคมนี้ ไม่ต้องมีใครโค่นล้มทำลายกันและกันให้สิ้นซากไปไม่ต้องนะครับ แล้วหลายบ้านหลายเมืองหลายสังคม เขาก็ทำกันให้เห็น ไม่มีสังคมไหน อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของความเปลี่ยนแปลง ไม่มีกลุ่มมนุษย์ใด ที่อยู่เหนือความเปลี่ยนแปลงแล้วก็รักษาความคงเดิม ไว้ได้ตลอดกาลไม่มี ดังนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นเนี่ย เราควรเดินหน้าไปกับความเปลี่ยนแปลงนี้ ด้วยสันติ ด้วยความเข้าใจและปรารถนาดีต่อกัน แล้วทำให้ สิ่งที่กำลังถูกมองเป็นวิกฤตเนี่ย เป็นโอกาสอย่างสำคัญ ที่จะทำให้ประเทศไทยมัน มีอนาคตที่ชัดเจนขึ้นสอดรับกับการเติบโตของคนรุ่นต่อๆมาซึ่ง มีความเปลี่ยนแปลงทางความคิดอย่างมีนัยสำคัญ